เดี๋ยวมาต่อนะครับบทที่ 5 การวัดแบบบิด ในหนังสือหน้า 121 นะครับ การวัดความเที่ยงตรงของอุปกรณ์ที่ใช้มาเป็นเวลาหลายปีก็คือการวัดในรูปแบบของวงจรบิด ซึ่งเป็นเครื่องมือวัดที่ใช้ในการเปรียบเทียบการวัดที่ใช้ในงานกันอย่างแพร่หลายนะครับ รูปแบบของบิดที่ง่ายที่สุดก็คือบิดที่ใช้สำหรับวัดค่าความต้านทานที่เรียกว่า Wheatstone bridge Wheatstone bridge จะมีความแตกต่างกันสำหรับการวัดค่าความต้านทานที่ค่าต่ำมากๆ และค่าความต้านทานที่ค่าสูงมากๆนะครับ มีการจัดกลุ่มของบิดกระแสสลับที่ใช้วัดค่า inductance ค่าเหนี่ยวนำค่า persistence ค่าความจุ ค่า admittance ค่า conductance แล้วก็ค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ในรูปของค่า impedance นะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นในการวัดของค่ากระแสสลับ บิดกระแสสลับนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นบิดของกระแสตรงนะครับ วงจรบิดนะครับ ก็จะทำงานอยู่บนหลักการของการแสดงค่า null นะครับ ค่าว่าง ค่าว่างก็คือไม่มีกระแสไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์นะครับ ซึ่งหมายถึงกระแสการแสดงค่าที่เป็นอิสระจากการสอบเทียบของการแสดงอุปกรณ์ หรือเป็นอิสระต่อการแสดงคุณสมบัติใดๆของอุปกรณ์ที่เรียกว่าการสมดุลของวงจรบิดสำหรับในความหมายนี้ก็คือค่าระดับความถูกต้องที่ใช้ก็จะสูงมากในการวัดแบบบิดนะครับ หลักการทำงานเบื้องต้นนะครับ Wheatstone bridge เริ่มแรกนั้นได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดย Charity ในปี 1833 นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ แทบไม่ได้ถูกใช้งานจนกระทั่งปี 1847 เมื่อเซอร์ชาลส์วิลสโตนนะครับ เมื่อชาลส์วิลสโตนนะครับ ผู้ที่ทำการตั้งชื่อของวงจรนี้ก็ได้แสดงเห็นถึงศักยภาพของมัน ในการวิธีวัดความต้านทานที่มีความถูกต้องสูงมากนะครับ วงจรที่แสดงดังรูปนี้นะครับ เรียกว่า Wheatstone bridge ซึ่งประกอบด้วย แขนความต้านทาน 2 แขนนะครับ แขนความต้านทาน 2 แขน 1 แขน 2 แขน โดยแต่ละแขน ประกอบด้วยอุปกรณ์ที่ต่ออนุกรมกัน 2 ตัว แขนที่ 1 ก็ประกอบด้วยค่าความต้านทาน 2 ตัว แขนที่ 2 ก็ประกอบด้วยค่าความต้านทาน 2 ตัว ซึ่งปกติแล้วอุปกรณ์ก็คือตัวต้านทานนะครับ แหล่งจ่ายแรงดันกระแสตรง หรือแบตเตอรี่ จะต่อคร่อมอยู่กับโครงข่ายความต้านทานนี้ เพื่อที่จะให้กระแสของแหล่งจ่าย ไหลผ่านโครงข่ายความต้านทานทั้ง 4 ตัว และในโครงข่ายนี้ก็จะมีตัวตรวจจับสภาวะว่าง ซึ่งตัวตรวจจับสภาวะว่างนะครับ ก็จะใช้กัลวานอมิเตอร์ หรือมิเตอร์วัดกระแสตรง ที่มีความไวต่ออยู่ระหว่างแขนความต้านทานที่ขนานกันอยู่ เพื่อตรวจจับสภาวะสมดุลของบริดจ์นะครับ กระแสที่ไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่าความต่างศักย์ระหว่างจุด C และจุด D นะครับ ค่าความต่างศักย์หรือแรงดันระหว่างจุด C และจุด D บริดจ์กล่าวได้ว่าอยู่ในสภาวะสมดุลเมื่อค่าความต่างศักย์หรือค่าแรงดัน ตกคร่อมกัลวานอมิเตอร์เป็น0โวลต์ นั่นก็คือไม่มีกระแสไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ สภาวะนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อแรงดันจากจุด C ไปยังจุด A เท่ากับแรงดันจากจุด D ไปยังจุด A หรืออ้างถึงอีกขั้วหนึ่งของแบตเตอรี่เมื่อแรงดันจากจุด C ไปยังจุด B เท่ากับแรงดันจากจุด D ไปยังจุด B เพราะฉะนั้นบริดจ์อยู่ในสภาวะสมดุลเมื่อแรงดันที่จุด AC เท่ากับแรงดันที่จุด AD นะครับแรงดันที่จุด AC เนี่ยเท่ากับแรงดันที่จุด AD เราจะมาวิเคราะห์วงจรกันนะครับ แรงดันที่จุด AC ก็จะประกอบไปด้วย I1 คูณกับ R1 จากกฎของโอห์มนะครับ แรงดัน E เท่ากับ I คูณ R แรงดันที่จุด AC เท่ากับ I1 คูณ R1 เท่ากับ AD แรงดันที่จุด AD เท่ากับ I2 คูณ R2 นะครับ ถ้ากระแสของกัลวานอมิเตอร์เป็นศูนย์นั่นก็คือไม่มีกระแสไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ แรงดันตกคร่อมกัลวานอมิเตอร์เป็นศูนย์ก็จะได้กระแส I1 นะครับ ไหลผ่าน R1 ผ่าน R3 นั่นก็คือ I1 เท่ากับ I3 นั่นเอง กระแส I1 เท่ากับ I3 แล้วก็กระแส I2 ก็เท่ากับ I4 นะครับ กระแส I2 ก็จะเท่ากับ I4 นะครับ เพราะฉะนั้น I1 เท่ากับ I3 I1 เท่ากับกระแส I3 กระแสไหลผ่านค่าความต้านทาน R1 และ R3 เพราะฉะนั้นกระแสในกิ่งนี้ก็จะเท่ากับแรงดันตกคร่อมที่จุด AB นั่นก็คือ E หารด้วย R1 บวก R3 นะครับ แรงดันที่ตกคร่อมที่จุด AB เนี่ยนะครับ กระแส I1 เท่ากับ I3 ก็เท่ากับ E หารด้วยค่าความต้านทานที่อนุกรมกันอยู่ในแขนนี้ก็คือ R1 บวก R3 นะครับ I2 ก็จะเท่ากับ I4 ก็เท่ากับแรงดันที่ตกคร่อมที่จุด AB นะครับ ก็คือ E หารด้วยค่าความต้านทานของแขนนี้ที่อนุกรมกันอยู่ ก็คือ R2 บวก R4 นะครับ R2 บวก R4 แทนค่า I1 และ I2 เข้าไปในสมการ นะครับ แทนค่า I1 เข้าไปในสมการนี้ ก็ E คูณ R1 หารด้วย R1 บวก R3 I2 แทนเข้าไปในสมการ E คูณ R2 หารด้วย R2 บวก R4 นะครับหารด้วย R2 บวก R4 ก็จะได้ E R1 หารด้วย R1 บวก R3 <coughs> เท่ากับ E R2 หารด้วย R2 บวก R4 E ตัดกัน E ตัดกันนะครับ E ตัดกันได้แล้วก็คูณไขว้จัดรูปสมการใหม่ นะครับ R1 คูณ R2 คูณไขว้นะครับ R1 คูณ R2 R1 คูณ R4 แล้วก็ R1 คูณ R2 R2 คูณ R3 เขียนว่า R1 กับ R2 เนี่ย ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยของสมการตัดกันได้ ก็เหลือ R1 คูณ R4 เท่ากับ R2 คูณ R3 ไอ้สมการที่อยู่ในเส้นสีฟ้าเส้นปากสีฟ้าเนี่ยเป็นสมการบิดสมดุล นั่นก็คือผลคูณของแขนบิดที่อยู่กันตรงกันข้ามนะครับ สมการบิดสมดุลนี้จำได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือ ผลคูณของแขนที่บิดอยู่ตรงกันข้ามกัน R1 คูณ R4 เท่ากับ R2 คูณ R3 เป็นสมการบิดสมดุล เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทราบค่าความต้านทาน R4 เราก็คำนวณหาค่าความต้านทาน R4 หรือ Rx ได้นะครับ ก็จะได้ R2 คูณกับ R3 หารด้วย R1 นะครับ Rx นะครับ หรือว่า R4 เนี่ยเท่ากับ R2 คูณ R3 หารด้วย R1 นะครับ จะเห็นว่าตัวต้านทาน R3 เนี่ย เรียกว่าแขนมาตรฐาน Standard Arm ของบิด ส่วนตัวต้านทาน R2 และ R1 เรียกว่าแขนอัตราส่วนหรือว่า Ratio Arm นะครับ การวัดค่าความต้านทานที่เราต้องการทราบค่า Rx เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติหรือการสอบเทียบ ของกัลวาโนมิเตอร์นะครับ ที่เป็นตัวตรวจจับสภาวะว่างนะครับ แต่จะขึ้นอยู่กับตัวตรวจจับสภาวะว่าง null detector นะครับที่มีความไวพอที่จะแสดงตำแหน่งสมดุลของบิต ซึ่งมีระดับความเที่ยงตรงที่ต้องการ นะครับมาดูตัวอย่างการหาค่าความต้านทานที่เราต้องการทราบค่านะครับ หาค่าความต้านทานที่เราต้องการทราบค่า Rx ในวงจรดังรูป สมมุติว่าตัวตรวจจับอยู่ในสภาวะว่างนะครับสมมุติว่าตัวตรวจจับอยู่ในสภาวะว่าง ซึ่งก็คือกระแสไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ เป็นศูนย์ นะครับกระแสไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นสมการบิดสมดุล ก็เท่ากับผลคูณของแขนบิดที่อยู่ตรงกันข้ามนั่นก็คือ R1 คูณกับ Rx เท่ากับ R2 คูณ R3 แก้สมการหา Rx เท่ากับ R2 คูณ R3 หารด้วย R1 นะครับ R2 คูณกับ R3 R3 มีค่าเท่ากับ 32K โอห์ม คูณกับ R2 เท่ากับ 15K โอห์มหารด้วย R1 12K โอห์มเพราะฉะนั้น ค่าความต้านทาน Rx เท่ากับ 40K โอห์ม อันนี้ก็คือสมการบิดสมดุล เมื่อไม่มีกระแสไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ เมื่อไม่มีกระแสไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์บิดสมการบิดสมดุล ก็คือผลคูณของแขนบิดที่ตรงกันข้าม แต่ ในกรณีที่ บิดที่อยู่ในสภาวะที่ไม่สมดุลนะครับในกรณีที่บิดอยู่ในสภาวะไม่สมดุล ก็จะมีกระแสไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ นะครับเมื่อมีกระแสไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์เนี่ย เราก็ต้องมาคำนวณหาค่ากระแสที่ไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ นะครับโดยใช้ทฤษฎีของเทวนิน นะครับโดยใช้ทฤษฎีของเทวนิน โดยการปลดโหลดออกจากวงจร แล้วก็คำนวณ หาค่า แรงดันเทียบเท่าเทวนิน แล้วก็ทำการ ช็อตแหล่งจ่าย โดยค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่เท่ากับ0นะครับ มาดูค่าการเบี่ยงเบนนะครับก่อนที่จะมาดูทฤษฎีของเทวนิน นะครับมาดูค่า การเบี่ยงเบนของค่ากระแสความไวของ Wheatstone bridge นะครับ ความไวของ Wheatstone bridge เมื่อ bridge อยู่ในสภาวะไม่สมดุล นะครับกระแสที่ไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ ก็จะทำให้เข็มชี้เกิดการเบี่ยงเบน ปริมาณการเบี่ยงเบนก็จะเป็นการทำงานเกี่ยวกับความไวของกัลวานอมิเตอร์นะครับจาก ที่ผ่านมานะครับ ยังจำได้ว่าความไวอัตราการเบี่ยงเบนต่อหน่วยกระแส ซึ่งหมายความว่าในจำนวนกระแสที่เท่ากันนั้นกัลวานอมิเตอร์ ที่มีความไวมากกว่าก็จะเบี่ยงเบนไปได้มากกว่า นะครับ กระแส นะครับ ซึ่งนะครับ อัตราการเบี่ยงเบนต่อหน่วยกระแส ซึ่งหมายความว่าในจำนวนกระแสที่เท่ากันนั้นกัลวานอมิเตอร์ ที่มีความไวมากกว่า ก็จะเบี่ยงเบนไปได้มากกว่านะครับ อัตราการเบี่ยงเบนก็อาจจะแสดงในหน่วยของ เชิงมุม หรือหน่วยเชิงเส้นของการวัด ความไว S สามารถแสดงได้ดังนี้นะครับ S เท่ากับมิลลิเมตรต่อไมโครแอมป์หรือองศาต่อไมโครแอมป์หรือรัศมีต่อไมโครแอมป์ มิลลิเมตรองศารัศมีเนี่ยมันก็คือการเบี่ยงเบนหรือ deviation นะครับ การ เบี่ยงเบน deviation เพราะฉะนั้นการเบี่ยงเบนโดยรวม deviation ก็เท่ากับ S คูณ I มีหน่วยเป็นไมโครแอมป์ โดยที่ S เป็นค่าความไวที่ถูกกำหนดขึ้นและ I เป็นค่ากระแสในหน่วยของไมโครแอมป์นะครับ นั่นก็คือเราจะต้องคำนวณหาค่า กระแสที่ไหลผ่านโหลด กระแสที่ไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ในกรณีที่บริดจ์อยู่ในสภาวะไม่สมดุล โดยใช้ทฤษฎีเทวนินเข้ามาช่วยนะครับ มาดูวงจรเทียบเท่าเทวนินเมื่อคำนวณหากระแสที่ไหลผ่าน ตัวกัลวานอมิเตอร์เนื่องจากบริดจ์อยู่ในสภาวะไม่สมดุลนะครับ แม้ว่าสามารถกำหนดให้ กัลวานอมิเตอร์นะครับมีความไวตามที่ต้องการเพื่อที่จะตรวจจับสภาวะว่างที่ไม่สมดุลของบริดจ์ได้ แต่ ถึงอย่างไรนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีการคำนวณหาค่ากระแสที่ไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ กัลวานอมิเตอร์ที่ต่างกัน อาจจะไม่ต้องการเฉพาะกระแสต่อการเบี่ยงเบนที่เท่ากันนะครับอาจจะ ไม่ต้องการเฉพาะกระแสต่อการเบี่ยงเบนที่ต่างกันเท่านั้นนะครับแต่อาจจะมี ความต้านทานภายใน ที่ต่างกันอีกด้วยนะครับดังนั้นการคำนวณหาจึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับโดยที่ กัลวานอมิเตอร์เนี่ยจะทำให้วงจรบริดจ์ตอบสนองความไวต่อสภาวะที่ไม่สมดุลมากกว่า ความไวนั้นสามารถคำนวณได้โดยการ ปรับให้วงจรบริดจ์อยู่ในสภาวะไม่สมดุลเล็กน้อย นะครับซึ่งการทำเช่นนี้นะครับทำได้โดยการแปลงวงจรบริดจ์โซนบริดจ์ ให้อยู่ใน วงจรสมบูรณ์ของเทวนิน ขั้นตอนของวงจรเทียบเท่าเทวนินนะครับก็ใช้หลักการอย่างนี้นะครับก็คือ ขั้นตอนแรกจะต้องปลดกัลวานอมิเตอร์ ออกจากวงจร เพื่อหาแรงดันเทียบเท่าเทวนินที่ขั้ว CD นะครับ ขั้นตอนที่2ก็หาค่าความต้านทานเทียบเท่าเทวนินโดย มองเข้าไปที่ขั้ว CD นะครับ โดยที่แบตเตอรี่จะถูกแทนด้วยค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่ ซึ่งปกติแล้วค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่ส่วนมากก็จะเท่ากับ0โอห์มนะครับ เรามาหา แรงดันเทียบเท่าเทเวนิน นะครับ โดยการปลดโหลดออกจากวงจรขั้นตอนแรก นั่นก็คือปลดกัลวานอมิเตอร์ออกจากวงจร เพื่อหาแรงดันเทียบเท่าเทเวนินนะครับ ECD แรงดันที่จุด CD เนี่ย นะครับแรงดันที่จุด CD ก็เท่ากับแรงดันที่จุด AC ลบแรงดันที่จุด AD แรงดันที่จุด AC ลบแรงดันที่จุด AD นะครับ แรงดันที่จุด AC ก็ประกอบไปด้วย I1 R1 ลบแรงดันที่จุด AD เท่ากับ I2 คูณ R2 เห็นว่า I1 ไหลผ่านค่าความต้านทาน R3 ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น I1 ก็เท่ากับ E หารด้วย R1 บวก R3 I2 ไหลผ่านค่าความต้านทาน R4 ด้วย เพราะฉะนั้น I2 ก็เท่ากับ E หารด้วย R2 บวก R4 เอากระแส I1 แทนเข้าไปในสมการตรงนี้นะครับ ก็จะได้ E R1 หารด้วย R1 บวก R3 I2 แทนเข้าสมการ E คูณ R2 หารด้วย R2 บวก R4 นะครับ ก็ดึงตัวร่วมออกมาแรงดัน ECD เท่ากับ E หารด้วย R1 หารด้วย R1 บวก R3 ลบด้วย R2 หารด้วย R2 บวก R4 นี่เป็นสมการแรงดันเทียบเท่าเทเวนิน นะครับ อันนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนี้เป็นแรงดันเทียบเท่าเทเวนิน เมื่อเราได้แรงดันเทียบเท่าเทเวนินแล้วต่อไปเราก็คำนวณหาค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนิน โดยกำหนดให้ ค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ มองเข้าไปที่ขั้ว CD นะครับ แล้วก็มีค่า ความต้านทานภายในของแบตเตอรี่แทนด้วยค่า RB ซึ่งปกติแล้วค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่เนี่ยจะมีค่าน้อยมากๆ เรากำหนดให้เป็น 0 โอห์ม นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนินก็จากรูปวงจรก็เท่ากับ R1 ขนาน R3 บวก R2 ขนาน R4 นะครับ R1 ขนาน R3 บวก R2 ขนาน R4 อันนี้เป็นสมการเทียบเท่าเทเวนินแล้วนะครับ เมื่อเราคำนวณหาเมื่อเราได้ แรงดันเทียบเท่าเทเวนิน แล้วก็ค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนินแล้วเราก็จะมา เอาใส่เป็นวงจรเทียบเท่าเทเวนินตรงนี้นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยแรงดันเทียบเท่าเทเวนิน แล้วก็ค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนิน เสร็จแล้วก็เอาค่ากัลวานอมิเตอร์เนี่ยนะครับ เอาใส่เข้าไปที่จุด CD เหมือนเดิม เอาโหลดเข้าไปกัลวานอมิเตอร์เอาใส่เข้าไปนะครับ ก็จะได้ ค่ากระแส IG เท่ากับ ETH หารด้วย RTH บวก RG นะครับ ETH หารด้วย RTH บวก RG เมื่อต่อตัวตรวจจับสภาวะว่างหรือกัลวานอมิเตอร์เข้าไปที่ขั้ว output ของวงจรเทียบเท่าเทเวนินกระแสที่ไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ก็จะหาได้ดังสมการนี้ IG ก็เท่ากับแรงดันเทียบเท่าเทเวนิน หารด้วย RTH บวก RG โดยที่ IG เป็นกระแสกัลวานอมิเตอร์ นะครับ และ RG ก็เป็นค่าความต้านทานภายในของกัลวานอมิเตอร์นะครับ มาดูตัวอย่างการคำนวณ วงจรดังรูปนะครับแสดงผังไดอะแกรมของวงจร Wheatstone bridge ซึ่งมีค่าอุปกรณ์ bridge ดังแสดงในรูปนะครับแรงดันของแบตเตอรี่ 5 โวลต์ และค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่เท่ากับ 0 โอห์ม กัลวานอมิเตอร์มีความไวกระแสเท่ากับ 10 มิลลิแอมป์ต่อไมโครเมตร และความต้านทานภายในของกัลวานอมิเตอร์เท่ากับ 100 โอห์ม จงคำนวณหาค่าการเบี่ยงเบนของกัลวานอมิเตอร์ที่เกิดจากสภาวะไม่สมดุล นะครับ ที่ 5 โอห์มเนี่ยนะครับถ้าความต้านทานเท่ากับ 2,000 โอห์ม bridge ก็จะอยู่ในสภาวะไม่สมดุล ถ้า bridge อยู่ในสภาถ้าความต้านทาน 2,000 โอห์มเนี่ย bridge จะอยู่ในสภาวะสมดุล แต่ค่าความต้านทาน R4 มันเกินมา 5 โอห์มเนี่ยนะครับ bridge ก็อยู่ในสภาวะไม่สมดุล เพราะฉะนั้นก็จะมีค่ากระแสที่ไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ ก็จะใช้ทฤษฎีของเทเวนินเข้ามาช่วยนะครับคำนวณหาค่ากระแสที่ไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์นะครับ ETH เท่ากับ E ตกคร่อมแรงดันตกคร่อมที่ AD ลบ EAB นั่นก็คือ ETH เท่ากับ E หารด้วย E คูณ R1 หารด้วย R1 บวก R3 ลบ R2 หารด้วย R2 บวก R4 แทนค่าเข้าไป E เท่ากับ 5 โวลต์ นะครับ R1 100 โอห์มหารด้วย R1 บวก R3 เท่ากับ 100 บวก 200 ลบ R2 1,000 โอห์มหารด้วย 1,000 บวก 2,500 เพราะฉะนั้นได้แรงดันเทียบเท่าเทเวนินเท่ากับ 2.77 มิลลิโวลต์นะครับ 2.77 มิลลิโวลต์ เมื่อเราได้แรงดันเทียบเท่าเทเวนินแล้วต่อไปก็คำนวณหาค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนิน หาค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนินนะครับ ก็100ขนาน200บวก 1,000 ขนาน 2,500 100ขนาน200หาร นะครับบวกกับ 1,000 ขนาน 2,500 ก็ได้ค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนินเท่ากับ734 โอห์ม เขียนวงจรเทียบเท่าเทเวนิน นะครับ นั่นก็คือประกอบไปด้วยแรงดันเทียบเท่าเทเวนินแล้วก็ค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนิน นะครับแรงดันเทียบเท่าเทเวนินเท่ากับ 2.77 มิลลิโวลต์ หารด้วยค่าความต้านทานเทียบเท่าเทเวนิน734 โอห์มแล้วก็เอากัลวานอมิเตอร์ใส่กลับเข้าไปดังเดิม ก็คำนวณหาค่ากระแส IG ที่ไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์ได้เท่ากับ ETH หารด้วย RTH บวก RG ก็ได้เท่ากับ 2.77 มิลลิโวลต์หารด้วย 734 บวก 100 โอห์ม ก็ได้ 3.32 ไมโครแอมป์ เมื่อเราได้กระแสที่ไหลผ่านกัลวานอมิเตอร์เราก็สามารถคำนวณหาค่าการเบี่ยงเบนของกัลวานอมิเตอร์ได้ โดยใช้สูตร D เท่ากับ S คูณ I S ก็คือความไวที่โจทย์กำหนดมาให้ นะครับ เพราะฉะนั้นคำนวณหาค่าการเบี่ยงเบนของกัลวานอมิเตอร์ ก็ได้เท่ากับ ค่ากระแสที่คำนวณได้เมื่อกี้นี้ 3.32 ไมโครแอมป์ คูณกับค่าความไวที่โจทย์กำหนดมาให้ 10 มิลลิเมตรต่อไมโครแอมป์เพราะฉะนั้น D เท่ากับ การเบี่ยงเบนเท่ากับ 33.2 มิลลิเมตรนะครับ ในจุดนี้นะครับชี้ให้เห็นข้อดีของวงจรสมบูรณ์เทเวนิน ที่ใช้ในการแก้ปัญหาของบริดจ์ ที่อยู่ในสภาวะไม่สมดุล ในกรณีนะครับถ้าใช้กัลวานอมิเตอร์ที่ต่างกันซึ่งหมายถึง ความต้านทานภายใน และความไวกระแสที่ต่างกัน นะครับถ้าใช้กัลวานอมิเตอร์ที่ต่างกันซึ่งมีค่าความต้านทานภายใน และความไวกระแสที่ต่างกัน การคำนวณหาค่าการเบี่ยงเบนก็จะง่ายมากนะครับในทางกลับกันถ้ากำหนดความไวกัลวานอมิเตอร์มาให้ก็จะสามารถวิเคราะห์หา แรงดันในสภาวะที่ไม่สมดุลที่ต้องการต่อหน่วยการเบี่ยงเบนที่แสดงได้นะครับมาดูตัวอย่างนะครับถ้าเขากำหนดมาให้ว่า ยกตัวอย่างนะครับเช่น ความไวเป็น 1 มิลลิเมตรต่อไมโครแอมป์ แล้วค่าความต้านทานภายในของกัลวานอมิเตอร์เนี่ย จากเมื่อกี้ค่าความต้านทานภายในของกัลวานอมิเตอร์เนี่ย100 โอห์ม เปลี่ยนเป็นค่าความต้านทานภายในของกัลวานอมิเตอร์เนี่ย500 โอห์ม เราก็สามารถคำนวณได้เพราะว่าวงจรมันเหมือนเดิม นะครับก็จะคำนวณหาค่าการเบี่ยงเบนได้ นะครับ โดยที่ ETH ก็เท่ากับ 2.7 มิลลิโวลต์ หารด้วยค่าความต้านทานรวม RTH เท่ากับ 734 โอห์ม บวกค่าความต้านทานของกัลวานอมิเตอร์ 500 โอห์ม ก็จะได้กระแสของกัลวานอมิเตอร์เนี่ยเท่ากับ 2.24 ไมโครแอมป์เราก็คำนวณหาค่าการเบี่ยงเบนได้ D เท่ากับ I คูณ S เท่ากับ 2.24 ไมโครแอมป์คูณกับค่าความไวที่โจทย์กำหนดมาให้ 1 มิลลิเมตรต่อไมโครแอมป์เท่ากับ 2.24 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวการคำนวณหาจุดลัดวงจรลงกาวเอาไว้คราวหน้าแล้วกันครับ